และนี่คือสินค้าที่นายตึ๋งหนืดได้มาจากแอปพลิเคชัน Temu นะครับหลอดไฟตัวนี้นี่เองนะครับแล้วเซ็นเซอร์มันใช้งานไม่ได้เนี่ยนายตึ๋งหนืดเลยลองทำการคืนเงินไปแล้วครับสรุปว่ามันทำเรื่องคืนง่ายและได้เงินคืนไวมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมไม่ต้องคืนสินค้ากลับไปนะครับเขาบอกเอาสินค้าไว้กับคุณเลยแล้วเดี๋ยวทางเราคืนเงินให้นะครับง่ายๆแบบนั้นเลย สรุปว่าสินค้าก็ยังอยู่กับผมนะครับถึงแม้ว่ามันจะใช้งานได้ไม่สมบูรณ์แบบก็ตามนะครับกลายเป็นว่าแอปนี้เนี่ยเราได้เงินคืนด้วยของก็ยังอยู่กับเราด้วยไม่ต้องเสียเวลาส่งกลับนะครับเป็นอะไรที่ผมประทับใจและดีมากๆนะครับและวิธีการคืนสินค้ากับแอป Temu จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำกันครับไปดูกันเลยครับ
เอาละครับมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Temu กันเลยครับ หลังจากเข้ามาในแอปพลิเคชัน Temu แล้วนะครับ จากนั้นให้เราสังเกตเมนูด้านล่างนะครับ แล้วให้ไปที่หัวข้อคุณนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอเรากดเข้ามาที่หัวข้อคุณแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปต่อที่เมนูคำสั่งซื้อของคุณนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วในนี้ก็จะเป็นรายการสินค้าที่เราเคยซื้อนั่นเองนะครับ โดยมันจะแยกตามระยะเวลาที่เราสั่งซื้อในวันนั้นๆนั่นเองนะครับ อย่างวันที่ แปด สิงหาเนี่ยผมซื้อสินค้าไปสองอย่างครับ และหนึ่งในนั้นเนี่ยมันมีปัญหาสำหรับผมก็คือตัวไฟเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันไม่ทำงานนั่นเอง และถ้าเราต้องการคืนสินค้าที่เราเคยสั่งในวันนี้นะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มคืนสินค้าหรือว่าคืนเงินนะครับ พอเจอแล้วกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาถามนะครับว่าเราได้รับสินค้าได้รับพัสดุแล้วหรือยังนะครับ ในกรณีนี้ผมได้รับแล้วนะครับ เราก็จะตอบว่าใช่นะครับ จากนั้นมันก็จะมาที่หน้าขอคืนสินค้านะครับ แล้วให้เราติ๊กเลือกสินค้าที่เราจะคืนนั่นเอง อย่างในที่นี้ผมจะคืนเป็นหลอดไฟตัวนี้นะครับ เราก็ติ๊กเลือกที่วงกลมตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับให้เราเลือกเหตุผลในการคืนนะครับ กดเข้าไปที่หัวข้อเลือกเหตุผลได้เลย จากนั้นพอกดเข้ามาแล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราใส่เหตุผลในการคืนสินค้านั่นเองนะครับ เราก็ใส่เหตุผลตามความจริงที่เราต้องการเลย ซึ่งอย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นหัวข้อสินค้ามีตำหนิหรือใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ เราก็ติ๊กเลือกเข้าไปได้เลย พอติ๊กเลือกเหตุผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มยืนยันที่อยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากใส่เหตุผลเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นทางระบบจะมีให้เราอัปโหลดรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับ สินค้าของเราที่เสียหายหรือว่ามีปัญหานั่นเองนะครับ พร้อมกับใส่คำอธิบายด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนเลยครับ โดยอย่างในที่นี้นะครับ เราก็จะใส่รูปกันก่อนนะครับ เราก็กดเข้าไปที่หัวข้อถ่ายรูปเลย อย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นถ่ายรูปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปสินค้าที่มีปัญหาหรือว่ามีตำหนินั่นเองพอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกเลยครับ ต่อมาให้เราใส่คำอธิบายนะครับถึงอาการเสียของสินค้านั่นเอง หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มขั้นตอนถัดไปที่อยู่ทางมุมขวาล่างนะครับ จากนั้นมันจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาให้เรายืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยการกดที่ปุ่มถัดไปด้านล่างได้เลย ต่อมาจะมาที่หน้าเลือกวิธีนะครับ สิ่งที่ผมว้าวมากๆเลยนะครับ คือทางระบบเขาบอกว่าเราเสนอโอกาสให้คุณได้รับเงินคืนเพียงครั้งเดียว โดยไม่ต้องคืนสินค้าเลยนะครับ คือเราไม่ต้องเสียเวลาส่งสินค้าคืนเขานะครับ เพราะเขาจะยกสินค้าให้เราเลยแล้วคืนเงินให้เราด้วยนั่นเอง โดยยอดการคืนเงินเนี่ยก็จะคืนจำนวนเต็มตามราคาสินค้าที่เราซื้อเลยครับ และวิธีการคืนมีด้วยกันสองวิธีครับ วิธีแรกก็คือรับเป็นยอดเครดิตนะครับ ใส่ไว้ในแอป Temu นั่นเอง สมมุติเราซื้อของข้างหน้าในแอป Temu เนี่ยก็จะมียอดเงินยอดนี้นะครับในการชำระสินค้าอื่นๆนั่นเองนะครับ แต่สำหรับวิธีที่สองนะครับ ใครที่อยากได้เงินคืนเข้ามาในบัญชีที่เราเคยชำระไปนะครับ อย่างเช่นผมชำระด้วยยอดเงินใน True Wallet เนี่ยมันก็จะเข้ามาใน True Wallet ของผมเลยนั่นเองนะครับ ในวิธีที่สองก็สะดวกดีครับ แต่มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะครับ อาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยนายตึงหนืดจะเลือกเป็นวิธีที่สองแล้วกันนะครับ รับเงินคืนเข้ามาในบัญชีเดิมเลยนั่นเองนะครับ เราก็ติ๊กเลือกกันเลย พอติ๊กเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มส่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับเขาจะให้เรายืนยันช่องทางการคืนเงินอีกครั้งนะครับ ให้เราเลือกตามหัวข้อที่เราต้องการเลย อย่างในที่นี้เนี่ยของผมจะเป็นการคืนเงินไปยังวิธีการชำระเดิมนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย ต่อมาก็จะเป็นหน้าสรุปการคืนเงินนะครับ โดยยอดเงินที่ผมจะได้คืนเนี่ยก็จะเป็นยอดเต็มตามราคาสินค้าที่ซื้อเลยนะครับ และอย่างในตอนนี้เนี่ยผมรอแค่ไม่กี่วินะครับ มันก็มียอดข้อความเด้งเข้ามาจริงๆครับว่าผมกำลังได้รับเงินคืนนะครับ เข้ามาใน True Money ของผมนั่นเองนะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขอเงินคืนขอคืนสินค้านะครับสำหรับกรณีสินค้าที่เราซื้อมาจากแอป Temu แล้วมันมีปัญหานั่นเองนะครับและด้วยความที่สินค้าที่เราซื้อจากแอป Temu เนี่ยมาจากประเทศจีนนะครับและสินค้าหลายรายการเนี่ยราคาไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างในกรณีของผมเนี่ยเขาจะคืนเงินให้เลย โดยที่เราไม่ต้องส่งสินค้าคืนนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่สร้างความประทับใจให้ผมอย่างมากเลยนั่นเองนะครับบอกเลยครับว่าผมจะเป็นลูกค้าประจำของแอป Temu แน่นอนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ